Business King Business King เอาละค่ะเหลืออีกเพียงแค่ สาม ข้อเท่านั้นนะคะ เราก็จะได้ทราบกันแล้วล่ะค่ะว่าใครจะเป็น Business King Idol ประจำสัปดาห์นี้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วขอเข้าสู่ช่วงของการถามคำถามข้อที่ แปด ค่ะ คำถามข้อที่ แปด ใครจะเป็นคนถามคะ เชิญค่ะ
ค่ะ ชื่อเฟิร์นนะคะ จากคณะนิเทศศาสตร์ เนื่องจากสินค้า handmade เนี่ยเป็นสินค้าที่เกิดจากไอเดียแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ของเรา
อืม ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราไปเจอสินค้าเนี้ยตามเว็บไซต์หรือ Facebook ที่เหมือนของเราเปี๊ยบ
ค่ะ
หรือเรียกง่ายๆว่าถูกก๊อปปี้
อืม ค่ะ
เรามีวิธียังไงนะคะที่จะจัดการถ้าเกิดว่าของเขามีสินค้าที่เหมือนของเราแถมขายราคาที่ถูกกว่า
ถ้าเจอคนก๊อปปี้สินค้าของเราที่เจ็บใจกว่าคือถูกกว่าด้วย จะทำยังไงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
น้องเฟิร์นอยากจะถาม Business King ท่านไหนก่อนดีคะ
เออขอเป็นพี่ชิงก่อนละกันค่ะ
ถามพี่ชิงก่อนนะคะ ที่ สิบเก้า December ค่ะ มีคนมาก๊อปสินค้าของเราไหม และมีวิธีจัดการกับคนก๊อปเหล่านี้ยังไงนะคะ หกสิบ วินาทีพร้อมไหมคะ
ค่ะ
พร้อมแล้วเชิญค่ะ
ค่ะ ก็จริงๆแล้วถ้าเกิดเราเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ แล้วเราเกิดเห็นว่าเรามีคนก๊อปปี้งานเราอย่าเป็นเสียใจนะคะน้องๆ
ค่ะ
งานของพวกเราหรืองาน handmade เนี่ยค่ะเป็นงานที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์ล้วนๆเป็นงานไอเดียนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครก๊อปเราเราต่อยอดเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> เราต่อยอดคิดจินตนาการให้บรรเจิดไปกว่าเขาเลยค่ะ เราใช้ลายนี้เราเป็นคนริเริ่มค่ะ ไม่ต้องกลัว เราสร้างสรรค์ผลงานออกมาด้วยตัวเราเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะเป็นผู้ตามตลอดชีวิต
อืม
เราจะเป็นผู้นำเขาตลอดไปค่ะ
อืม เพราะฉะนั้นให้มองในแง่ดีเนอะถ้าเกิดมีคนมาก๊อปปี้สินค้าของเรา
ค่ะ
ถือเป็นแรงผลักดันให้เราทำสินค้าต่อยอดให้มันดียิ่งขึ้น
ค่ะ
ถ้ารักที่จะตามแบบนั้นต้องตามให้ทันทุกที่นะเพราะฉะนั้นเราก็จะพัฒนาต่อไปยังไงตามไม่ทันแน่นอนนะคะค่ะน้องเฟิร์นเหลือ
ใช่ <laughs>
Business King สองท่านค่ะ
ต่อไปขอเป็นพี่แอมละกันค่ะ
ถามพี่แอมนะคะ ที่ Humana Handmade ค่ะ มีวิธียังไงจัดการกับพวกที่ชอบก๊อปปี้เลียนแบบของเรา แล้วถ้าของของเขาถูกกว่าเราจะทำยังไงนะคะ หกสิบ วินาทีคุณแอมพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วเชิญค่ะ
ขอบอกว่าเหตุการณ์นี้เจอมากับตัวแบบจังๆเลยค่ะ
อืม
กำลังจะไปขายของแล้วหันมาเฮ้ยเหมือนกันเลยหันไปเฮ้ยเหมือนกันเลยอะใช่น้ำตาจะไหลแบบ
ค่ะ เป๊ะเลยใช่ไหมคะ ค่ะ
ไม่ไหวแล้วตอนนั้นแบบโกรธโมโหมากแต่คิดในใจเฮ้ยถ้าเขาแบบไม่ก๊อปอะแสดงว่างานเราไม่ดีเขาก๊อปเนี่ยแสดงงานว่าเราเฮ้ยงานเราเจ๋งอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ ค่ะ
มันก็เป็นอีก step ว่าถ้าเขาก๊อปงั้นเราหนีเราก็ทำตัวอื่นไปเรื่อยๆยิ่งก๊อปเรายิ่งมีงานลายใหม่ออกมาเรื่อยๆเพื่อที่จะหนีตัวที่เขาก๊อปเนี่ยค่ะเหมือนที่พี่ชิงพูดอะยังไงเขาก็ตามไปตลอด
ค่ะ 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 อืม ค่ะคือ
ใช่เราสร้างสรรค์งานของเราอะให้มันดีให้มันแบบมีดีไซน์เป็นเอกลักษณ์ดีกว่าเป็นตัวเราดีกว่าค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราคือคิดไอเดียใหม่ๆไม่ต้องไปสนใจคนไหนอยากตามตามไป
ใช่
แล้วมองในแง่ดีคือถ้าเขาตามเราแปลว่าของเราเจ๋ง
ใช่เก็บมาเป็นแบบแรงบันดาลใจความภาคภูมิใจเราไปเลยใช
เขาถึงอยากเลียนแบบ ถือเป็นกำลังใจได้ด้วย โอ้วันนี้ฉันมีคนก๊อปสามร้านแล้ว
่ ใช่งานฉันสวยมาก
ยอดยอดก๊อปฉันพุ่งแล้วนะคะ มีเจ็ดร้านแล้วแปลว่าของฉันดีมาก
ใช
มองโลก่ ในแง่ดีแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะน้องเฟิร์นเนาะเหลือ Business King อีกหนึ่งท่านค่ะน้องเฟิร์น
ค่ะ ขอเชิญ
ขอถามคุณต้นนะคะ
ค่ะ
ที่ Craft ดี ดี Shop ค่ะ มีคนก๊อปเยอะไหม แล้วจะทำยังไงกับคนที่ชอบมาก๊อปปี้งานของเราแถมราคาถูกกว่าอีกต่างหากนะคะ หกสิบ วินาทีคุณต้นพร้อมไหมคะ
ค่ะ
พร้อมแล้วเชิญค่ะ
ตั้งแต่คิดที่จะทำงานนี้ค่ะแล้วขายในเว็บไซต์ด้วยค่ะ
ค่ะ อืม
ภาพไปทั่วอยู่แล้ว เราไม่สามารถที่จะแบบห้ามห้ามห้ามเขาได้ค่ะ
ค่ะ
แต่วิธีป้องกันเบื้องแรกก็ใส่ลายน้ำชื่อร้านเราในรูปภาพหน่อย
ค่ะ
แต่ถ้าสมมติมีใครเขาจะนำภาพเราไปใช้อย่างน้อยมันก็มีลายน้ำชื่อร้านเราติดไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แต่ในแง่ของการจะไปต่อว่าหรือไปอะไรอย่างนี้คือทำไม่ได้อยู่แล้วอะค่ะ
ค่ะ
ก็ปล่อยเขาก๊อปไปอย่างสองท่านพี่ก็คิดอย่างนี้เหมือนกัน เราก็มาพัฒนาสินค้าของเรา
ค่ะ
เราจะได้แบบสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆ
ค่ะ
อย่างน้อยก็ยังดีที่มาทำให้เรารู้สึกว่าแบบเราต้องทำงานชิ้นใหม่ๆ เราจะได้ไม่จมอยู่กับงานชิ้นเดิมๆด้วย
ค่ะ
เราจะได้มี
อืม
คิดที่แบบหนีทำอะไรใหม่ๆ ให้เขาแบบตามเล่นๆสนุกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะถือเป็นแรงบันดาลใจแรงขับที่ทำให้เราผลิตผลงานที่ดียิ่งขึ้นนะคะ น้องๆ บี ยู Group เป็นยังไงข้อนี้พร้อมโหวตไหมคะ ถ้าเกิดน้องๆ บี ยู Group พร้อมโหวตแล้วนะคะขอเข้าสู่ช่วงของการโหวตคำถามข้อที่แปดค่ะ Business King Business King น่าตื่นเต้นขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะคะแต่ว่าคำถามเด็ดๆของน้องๆ บี ยู Group ยังเหลืออีกสองข้อค่ะถ้าเกิดพร้อมแล้วขอเข้าสู่ช่วงของการถามคำถามข้อที่เก้าค่ะ คำถามข้อที่เก้าใครจะเป็นคนถามคะเชิญค่ะ
ค่ะเปรียวนะคะจากคณะนิเทศศาสตร์ค่ะค่ะของ handmade นะคะก็ต้องถือว่าเป็นงานศิลปะนะคะซึ่งเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องของความชอบส่วนบุคคลใช่ไหมคะ
อืม
อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเปรียวชอบเปรียวก็ซื้อแต่ถ้าเกิดว่าเปรียวไม่พอใจเปรียวไม่ชอบเปรียวก็จะไม่ซื้อใช่ไหมคะเปรียวจึงอยากถามพี่ๆทั้งสามท่านนะคะว่าพี่ๆนะคะมีลูกค้าประจำหรือเปล่าคะแล้วลูกค้าประจำของพี่ๆเนี่ยพี่ๆจะมีวิธีการอย่างไรคะในการรักษาลูกค้าประจำเหล่านี้ไว้ให้อยู่กับเราเป็นนานๆค่ะ
ค่ะ อืม น้องเปรียวอยากจะถาม Business King ท่านไหนก่อนคะ
ค่ะก็เห็นพี่แอมอินดี้มากเลยนะคะก็ขอเป็นพี่แอมก่อนเลยค่ะ
ชอบแนวอินดี้เนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าถามคุณแอมก่อนค่ะที่ Humana Handmade ค่ะมีวิธีในการรักษาลูกค้ายังไงลูกค้าที่มีความชอบแตกต่างกันเราตอบรับความต้องการของลูกค้ายังไงบ้างคะหกสิบวินาทีพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วเชิญค่ะ
ค่ะ อย่างของแอมเนี่ยจะใช้ความเป็นกันเองกับลูกค้ามากกว่า
อืม
อย่างตอนนี้จะมีลูกค้าท่านหนึ่งจะโทรเข้ามาสั่งเลยค่ะเราส่งไปรษณีย์ไปให้
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเขารีบใช้จริงๆอ่ะแอมจะมีวินมอไซค์
โอ้ส่งให้เลยค่ะ
ส่งให้เลยค่ะ อย่างเงี้ยจะเป็นแบบเขาต้องการของเร่งด่วนจริงๆ ก็จะมีลูกค้ากลุ่มนี้กลับมาเรื่อยๆ
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดจะให้เขาอยู่กับเรานานๆอ่ะ เราต้องมีแบบใหม่ แล้วคอยโทรบอกมีแบบใหม่แล้วนะคะ อยากดูไหม
ค่ะ
เดี๋ยวแอมส่งเมลให้นะ แบบนี้นะ
ค่ะ
แบบนี้นะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
จะแนะนำเขาไปทุกอย่าง มันยังมีการแบบซ่อมสินค้าอย่างเงี้ย ลูกค้าใช้ไปเฮ้ย
อืม
อะไหล่ตรงนี้พังอย่างเงี้ย
ค่ะ
เขาก็ส่งคืนมาเราก็ซ่อมให้เขาฟรี แล้วก็ส่งกลับไปให้
เอามาเปลี่ยนมาซ่อมแซมให้ด้วยดูแล after sale ด้วยแบบนี้นะคะ
ใช่ ดูแล ใช่ค่ะ หลังการขาย
โอ้โหเยี่ยมจริงๆเลยเนาะเหลือ Business King อีกสองท่านค่ะน้องเปรียวอยากจะให้ท่านไหนตอบดีคะ
ค่ะ ค่ะก็อยากมีความรักที่สวยงามเหมือนพี่ชิงนะคะก็ขอเป็นพี่ชิงค่ะ
น้องๆ บี ยู Group รู้สึกว่าจะอยากมีความรักแบบพี่ชิงนะคะคุณชิงคะที่ สิบเก้า December ค่ะมีวิธียังไงที่จะรักษาลูกค้าที่มีความต้องการหลากหลายให้อยู่กับเราไปนานๆนะคะหกสิบวินาทีพร้อมไหมคะ
ค่ะ
เชิญค่ะ
ค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ใครๆเขาก็อยากจะ ซื้อของกับคนที่พูดจารู้เรื่องพูดจาดี
อืม
แล้วก็รู้สึกเป็นมิตรกับเขาใช่ไหมคะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้มีหลายช่องทางค่ะ ไอ จี ก็ได้ ไลน์ ก็มี โทรก็ได้ Facebook ก็ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราตอบทุกช่องทางเลยค่ะ เพราะเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ว่าโทร บางคนก็ inbox มาก็พยายามตอบเขาทุกช่องทางค่ะ ให้เขาได้ข้อมูลให้มากที่สุดจากเรา
ค่ะ
เมื่อเขาคิดขึ้นได้ว่าเขาอยากจะสั่งของขึ้นอีก ก็ให้นึกถึงเราทำยังไงก็ได้ค่ะ ให้เขานึกถึงเราให้ได้ค่ะ
อืม
ไปทักทายทางไลน์ก็ดีหรืออะไรก็ได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็เรามีตอนนี้มี Instagram เราก็พยายามอัปเดต
ค่ะ
Product ใหม่ๆของเราเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ถ้าให้ดี รู้สึกว่าเขาเป็นคนพิเศษ ก็มีของขวัญวันเกิดอะไรให้เขา
ค่ะ
เพื่อที่ให้ให้เขา remind นึกถึงเราอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าน้องๆเหงาเนอะน้องเปรียวเหงาก็
ค่ะ
Instagram คุยกับพี่เขาได้ Facebook คุยกับพี่เขาได้เลย
ค่ะ ลงรูปบ่อยเหมือนกันค่ะ
เรื่องสินค้าเท่านั้นนะจ๊ะ เอาละค่ะ เหลือ Business King อีกหนึ่งท่านค่ะน้องเปรียว
ค่ะก็เป็นพี่ต้นเลยค่ะ
ถามคุณต้นนะคะ
ค่ะ
หกสิบ วินาทีพร้อมไหมคะ
ค่ะ
พร้อมเชิญค่ะ
ค่ะของของพี่นี่จะใช้หลักจริงใจค่ะ
อืม
บริการลูกค้าแบบไม่คิดว่าเขาจะซื้อหรือไม่ซื้ออะค่ะไม่ได้คิดว่าจะขายว่าแบบต้องฉันต้องขายให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เราให้ข้อมูลเขาให้มากที่สุด
ค่ะ
อย่างถ้าในเรื่องของการสอนพี่ก็บอกให้มากที่สุดในไม่จำเป็นต้องมาเรียนนะคะคือถ้าเราบอกแล้วเขาสามารถเอาไปทำได้ไม่ต้องมาเรียนก็ได้อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อย่างเวลาถ้าลูกค้าในแง่ของลูกค้าสั่งของพี่จะไม่คิดว่าแบบของชิ้นนี้สมมติพี่ขายไปห้าร้อยบาทพี่ก็ทำแค่ห้าร้อยแต่พี่จัดเต็ม
อ
คือืใส่ไปแบบ
ม ค่ะเกินราคา
ขาดทุนหรือเปล่าไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อยากให้เขาแบบประทับใจให้มากที่สุดอะค่ะเพราะมันเป็นงานที่แบบถ้าเขาพอใจเขาจะบอกต่ออยู่แล้วส่วนใหญ่ลูกค้าพี่จะเป็นลูกค้าบอกต่อแล้วก็เป็นลูกค้าลูกค้าเดิมที่แบบชวนเพื่อนมาบอกต่อสั่งซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ น้องๆ บี ยู Group เก้า ข้อแล้ว พร้อมโหวตไหมคะ ถ้าพร้อมโหวตแล้วนะคะ ขอเข้าสู่ช่วงของการโหวตคำถามข้อที่ เก้า ค่ะ Business King Business King เราเดินทางมาถึงคำถามข้อสุดท้ายกันแล้วนะคะ เหลือเพียงแค่อึดใจเดียวเท่านั้นค่ะ เราก็จะทราบแล้วว่าใครจะได้เป็น Business King Idol ประจำสัปดาห์นี้นะคะ สำหรับคำถามข้อที่ สิบ นั่นเองค่ะ ขอเข้าสู่ช่วงของการถามคำถามข้อที่ สิบ ค่ะ คำถามข้อสุดท้ายใครจะเป็นคนถามคะ เชิญเลยค่ะ
เอ่อชื่อบิวครับคณะนิเทศศาสตร์ครับ
ค่ะ
อยากจะถามต่อจากน้องเปียวนะครับว่าพวกพี่ๆทั้งสามคนนะครับ เอ่อที่มีกลุ่มจากลูกค้าเดิมอยู่แล้วนะครับ
อืม
อยากจะต่อยอดนะครับ
ค่ะ
อยากจะเพิ่มลูกค้าเนี่ยทำยังไงครับ
อืม จะทำยังไงที่ได้ลูกค้ามากขึ้น มีวิธีในการขยายตลาด
ครับผม
อย่างไรบ้างนะคะ น้องบิวอยากจะถาม Business King ท่านไหนก่อนคะ
อ่าพี่ชิงก่อนแล้วกันครับ
อยากจะถามพี่ชิงก่อน ที่ สิบเก้า December ค่ะ พี่ชิงมีวิธีในการขยายกลุ่มลูกค้ายังไงคะ ให้มากกว่าเดิม มีเวลา หกสิบวินาทีพร้อมไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
พร้อมแล้วเชิญค่ะ
ค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าตอนนี้เนี่ยโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยมาแรงที่สุดนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะใช้ให้มันเกิดประโยชน์ก่อนอันดับแรก เพราะของพี่เองก็ดังมาจากโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม่ว่าจะเป็น Instagram เราไป follow ใครก็ละก็ได้นะคะเขาก็เราก็จะมีกลุ่มเป้าหมายที่แตกต่างกันอยู่แล้ว นอกจากนั้นเราก็ไม่ลืมคนใกล้เคียงค่ะ คนใกล้ตัวเรานะคะ
ค่ะ
แล้วก็ลูกค้าที่มาซื้อของของเราเนี่ยค่ะ เป็นคนที่จะกระจายกลุ่มลูกค้าของเราได้ดีที่สุดนะคะ
อื
อย่าลืมนะคะว่าหนึ่งคนปากต่อปากเนี่ยมันทำให้เราได้กลุ่มลูกค้าที่มหาศาลนะคะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นการบอกต่อก็สำคัญ โซเชียลเน็ตเวิร์กก็สำคัญใช้เป็นประโยชน์นะคะเอาละค่ะเหลือ
ค่ะ ค่ะ
Business King สองท่านค่ะ น้องบิวเลือกท่านไหนดีคะ
อ่าพี่ต้นครับพี่ต้น
ถามคุณต้นนะคะ มีเวลา หกสิบ วินาทีพร้อมไหมคะ
ค่ะ
พร้อมแล้วเชิญค่ะ
ค่ะ นอกจากโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะ Facebook Instagram อะไรก็ได้ รับหมด ทำให้หมด แล้วก็พยายามเพิ่มช่องทางให้ลูกค้าติดต่อได้หลากหลายช่องทางอะค่ะ
ค่ะ
ให้เขาสะดวกที่สุด
ค่ะ
แล้วอีกหนึ่งวิธีที่พี่ใช้ก็คือพี่จะไปออกร้านตาม
อืม
งานต่างๆ ตามห้าง
ค่ะ
ตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเราก็จะกระจายอยู่แล้ว คือการที่เราได้ไปออกงานตามห้าง เราก็จะมีการแจกนามบัตร ได้พูดคุย
ค่ะ
แล้วคือทุกงานพี่ไปเอง แล้วก็ได้คุย
ค่ะ
ได้นำเสนอ ได้บอกว่าแบบเอ้ยร้านเราทำอะไรอยู่มีอะไรบ้าง
ค่ะ
มีบริการอะไรบ้าง เขาสนใจ บางทีเขาสามารถ ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหน เขาตามมาซื้อได้ในในแบบในเว็บไซต์ในอินเทอร์เน็ต
ค่ะ
คือเราสามารถส่งไปรษณีย์ได้ มันก็จะง่ายขึ้นนะคะ โดยที่เขาไม่จำเป็นต้องมาถึงที่ร้านเลย
น้องบิวค่ะเหลือท่านสุดท้ายอีกหนึ่งท่านค่ะ
พี่แอมเลยครับ
ถามคุณแอมนะคะ ที่ Humana Handmade ค่ะ มีวิธีในการขยายกลุ่มลูกค้าจากกลุ่มวัยรุ่นไปสู่ช่วงวัยอื่นยังไงบ้างนะคะ หกสิบ วินาทีคุณแอมพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วเชิญค่ะ
ที่เห็นอยู่ง่ายๆเลยค่ะ ออกรายการ อย่าง Business King เงี้ยค่ะ
Business King แบบนี้ขยายฐานลู่กค้าได้แน่นอน
ใช ใช่ค่ะ ก็คือเราพยายามไม่ปฏิเสธการเชิญชวนจากการออกรายการทีวีทางวิทยุ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
magazine เงี้ยเราแบบเสนอเต็มที่กับทุกอย่างค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีการออกงานตามร้านค้าเหมือนของพี่ต้น จะไปออกบูธทำกิจกรรมทำเวิร์กช็อป
ค่ะ
การไปออกบูธอย่างเงี้ยจะได้ลูกค้าแบบตัวต่อตัวจริงๆ
ค่ะ
ติดต่อหน้างานนะวันนั้นนะคะ
ค่ะ
อย่างถ้าเกิดเขามาเห็นสนใจจะสั่งออเดอร์อย่างเงี้ย
ค่ะ
เราสามารถคุยงานเข้าใจงานณตอนนั้นได้เลย มันสามารถซื้อใจและความมั่นใจของเขาได้ณตอนนั้นได้มากกว่าการขายตามแบบพวกโซเชียลอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เพราะโซเชียลมันจะเป็นรูปภาพอย่างเดียวมันแบบไม่ได้สามารถ
มองไม่เห็นสินค้าค่ะ
ใช่ค่ะมันจะไม่เห็นคุณภาพไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ย
อืม โอเค เอาละค่ะ ผ่านคำถามไปครบแล้วทั้ง สิบ ข้อ น้องๆ บี ยู Group พร้อมโหวตข้อสุดท้ายไหมคะ เอาละค่ะ ถ้าเกิดพร้อมแล้วนะคะ ขอเข้าสู่ช่วงของการโหวตคำถามข้อที่ สิบ ค่ะ Business King Business King เอาละค่ะ ตอนนี้น้องๆ บี ยู Group ได้ปฏิบัติหน้าที่โหวตกับคำถามครบไปแล้วทั้ง สิบ ข้อนะคะ ช่วงนี้เราขอพักรวบรวมคะแนนกันสักครู่ค่ะ แล้วหลังจากช่วงพักนะคะ กลับมาพบกันค่ะว่าใครจะได้เป็น Business King Idol ประจำสัปดาห์นี้ พักสักครู่เดียวค่ะ Business King.